ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องนี้นะ พูดถึง เรื่องนี้แล้วทำให้เราได้เห็น ชัดขึ้นถึงแผนการของทรัมป์และปูติน นะ
Да, кстати говоря,
แผนการของทรัมป์
территории
หรือแนวทางของทรัมป์คืออะไร
готовы привлечь
นั่นก็คือการละทิ้งคุณค่าและวิธีคิดทั้งหลายของสหรัฐ
новые
ที่ยึดไว้หลังสงครามโลกครั้งที่2ยุติลง โดยเฉพาะวิธีคิดในเรื่องการเข้าแทรกแซงเพื่อปกป้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความรุนแรงจากความขัดแย้งและสงครามนะฮะ เมื่อรวมกับท่าทีของสหรัฐที่แสดงให้เห็นในที่ประชุมใหญ่ UN เมื่อคืนที่ผ่านมา ที่สนับสนุนให้ชาติที่มีอำนาจเหนือกว่าใช้กำลังเข้ายึดดินแดนของชาติอื่นที่ด้อยกว่าได้ หากสหรัฐได้ผลประโยชน์จากการเข้ายึดครองนะ เอามาปะรวมกันกับสิ่งที่ปูตินแถลงเมื่อคืนเราจะเห็นภาพนี้ชัดเลยนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาประธานาธิบดีปูตินเปิดแถลงข่าว ให้สัมภาษณ์
Для того, чтобы решать
บอกว่า
сложные и даже острые вопросы,
พร้อมแล้วนะที่จะแบ่งปัน และแบ่งผลประโยชน์ ในการทำธุรกิจเหมืองแร่กับสหรัฐ ในพื้นที่ที่เรียกว่าขอบเขตและดินแดนใหม่ของรัสเซีย
Повышению уровня доверия
เดี๋ยวฟังเสียงปูตินดูค่ะ
обоими государствами. Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое. Мы готовы привлечь иностранных партнеров и так называемые новые наши исторические территории, которые вернули в состав Российской Федерации. Там тоже есть запасы определенные. Мы готовы с нашими партнерами, в том числе с американскими, работать там.
В новых регионах тоже.
Да, конечно.
พูดภาษาแถวบ้านมินาก็ต้องบอกว่า
Да, кстати говоря, что касается
ก็ แบ่งเค้กกันนะฮะ
то же самое.
ดินแดนใหม่ที่ประธานาธิบดีปูตินพูดถึงก็คือดินแดนที่ยึดไปจากยูเครนแล้วก็ประกาศผนวกรวมเป็นของรัสเซียแต่ฝ่ายเดียวตั้งแต่ปี 2023 นะฮะ
Готовы вернули в состав Российской Федерации. Тоже есть запасы.
โดเนสลูฮันส์ซาปอริเซียเคอร์ซอน
Именно партнеры
แล้วก็ไครเมียนี่ผนวกรวมไปตั้งแต่ปี
с американскими.
2014 นะฮะ
Уважаемые коллеги, добрый вечер.
แล้ว อันนี้คือ
Я имею в виду развитие отечественной индустрии редких и
ดินแดนใหม่ ที่ ปูตินพร้อมที่จะแชร์
это направление является
ประโยชน์แบ่งเค้ก
важнейшей ресурсной базой современной экономики, технологической,
กับทรัมป์ นี่พูดตรงไปตรงมามากอย่างที่เราได้ยินไปนะ
который задает общемирового прогресса.
แล้ว
Начать прошу Дениса Валентиновича Мантурова.
ปูตินระบุด้วยนะคะ
Для того, чтобы
ว่า มันจะมี
решать
ความ
сложные
ร่วมมือด้านอื่นๆที่เขากับทรัมป์เนี่ยคุยกันไว้อีกนะ
вопросы, в том числе строительном треке,
ไม่พูดรายละเอียดแต่ว่า
и Россия, и
นักข่าวไปแกะไปแซะไปแงะมาได้นะ หนึ่งในนั้นคืออะไรรู้ไหม
получается.
มีรายงานว่าปูตินกำลังหรือทำแล้วนะคือ
Должен освещать
offer
доверие между
เสนอว่าจะให้
государствами. Вот
อลูมิเนียม
мы и занимались.
2 ล้านตันกับ
Именно
สหรัฐ
приветствуем. Мы благодарны
เอาไปทำอะไร
Всем нашим партнерам, которые
ข่าว นี้บอกว่าเอาไป stabilize the price on the market stabilize ก็คือทำให้มันนิ่งไม่ให้สะเทือนคือไปทำให้ราคาของอลูมิเนียมมันนิ่งนะ
стремятся достичь и другие страны
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
и
สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เกี่ยวนะ
будут участвовать, и мы
เพราะว่าถ้าเรากลับไป
всем
11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำได้ไหมว่านั้นเกิดอะไรขึ้นทรัมป์ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารขึ้นภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมจากทุกประเทศอีก25%นอกเหนือจากภาษีที่มีอยู่เดิมแล้ว ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 4 มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ อันนี้จะสะเทือนมากเพราะว่ามันคือการประกาศสงครามการค้า กับทุกประเทศ ที่เป็นผู้ผลิตเหล็กและอลูมิเนียมรายใหญ่ของโลกนะนั่นหมายถึงจีน นั่นหมายถึงเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและแคนาดา วันนั้นทรัมป์บอกว่าเราต้องทำเพราะว่าเราขาดดุลเยอะมาก อ้วไม่ยอมนะ ทำไม เราต้องมาซื้ออลูมิเนียมเหล่านี้นะ แล้วก็ ประกาศนะประกาศ ขึ้นภาษี จะมีผลวันที่ 4 อย่างที่บอกทรัมป์บอกว่ามาตรการนี้เนี่ยจะทำให้สหรัฐแข็งแกร่งอีกครั้งเนื่องจากจะทำให้มีการกระตุ้นการผลิตในประเทศบริษัทต่างๆที่เคยปิดตัวจะกลับมาเปิดจ้างงานมากขึ้นในสหรัฐนะสหรัฐเคยเป็น มหาอำนาจด้านการผลิตเหล็กนะอย่าง US Steel เนี่ยตั้งแต่สมัยสงครามโลกที่2เนี่ยตั้งมาเป็น100 ปีแล้วแต่ว่า ไม่สามารถแข่งกับตลาดโลกได้เทคโนโลยีเก่านะก็โดนจีนโดนเกาหลีใต้แซง แล้วอยู่ในจุดที่ต้องมานำเข้าจากประเทศเหล่านี้แล้วก็ขาดดุลการค้าเขานะก็เลยใช้วิธีการนี้ทีนี้ คนก็เอามาประติดประต่อว่าการที่ปูตินเสนอ ว่าจะให้อลูมิเนียม 2 million ตันเนี่ย2 ล้านตันกับสหรัฐเพื่อไป stabilize หรือทำให้ราคามันไม่ หวือหวาหรือว่าขึ้นไปเยอะมากเนี่ยเพราะว่าคาดว่าหลังจากที่มาตรการภาษีของทรัมป์ที่ประกาศมีผลบังคับใช้ในวันที่ 4 มีนาคมแล้วเนี่ยราคาอลูมิเนียมมันจะปรับตัวสูงขึ้น แล้วมันจะทำให้ผู้ผลิตในสหรัฐนะซึ่งอลูมิเนียมมันใช้กับทุกอย่างเหล็กก็ใช้ในอุตสาหกรรม เยอะแยะมากมายอลูมิเนียมเนี่ยทำกระป๋องทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยมันใช้พวกนี้หมด แล้วถ้าเกิดข้าวของที่ส่งมาจากแคนาดาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นมันแพงขึ้น แน่นอนว่า ราคาการผลิตสินค้าก็จะแพงขึ้นภาระก็จะไปตกอยู่ที่ชาวอเมริกันที่ต้องจ่ายเงิน มันก็จะเกิดความปั่นป่วนเพราะฉะนั้น แกะถ้อยคำนะที่บอกว่าปูตินจะให้อลูมิเนียมกับสหรัฐ 2 ล้านตันเพื่อมา stabilize ราคาในตลาด มันหมายถึง เอามาเพื่อรองรับ นะการที่ สหรัฐกำลังประกาศสงครามการค้ากับชาวโลก ชาติที่ส่ง เหล็กและอลูมิเนียมให้ สหรัฐเยอะที่สุดนะ แคนาดาเม็กซิโกแล้วก็จีน รวมถึงเยอรมนีญี่ปุ่นและเกาหลีใต้และออสเตรเลียด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือ ไม่จะพูดยังไงล่ะ ก็รับแรงกระแทกนะสงครามการค้าเนี่ยมันเป็นระเบียบโลกที่แบบ ยังไงอะ คือพวกเรียนการเมืองระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย คงนึกไม่ถึงว่ามันจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ ทีนี้ประเด็นเรื่องดีลแร่หายากมีเพิ่มเติมนิดหนึ่งเพราะว่า อย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้สหรัฐพยายามขอให้ยูเครนเนี่ย เซ็นเร็วๆตัวเองจะได้นะแต่ปรากฏว่า มีข่าวออกมานะฮะเป็นข่าว ที่ รายงานโดย สื่อของสหรัฐที่ชื่อ Politico นะสเตฟานเซอร์ซูซึ่งเป็นคณะกรรมาธิการเพื่อยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมของ EuroX ได้ระบุนะคะบอกว่า ตอนนี้ยุโรปเนี่ยกำลัง เสนอนะ ดีลให้ยูเครน บอกว่าอย่าให้สหรัฐเอาให้ยุโรปดีกว่านะฮะ ซึ่ง คณะกรรมาธิการเพื่อยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมของยุโรปสเตฟานเนี่ยไปที่คีฟนะเมื่อวานนี้ไปงานรำลึก3ปีสงครามยูเครน โดย รายงานของ Politico ระบุนะคะว่า ข้อเสนอที่ยุโรปยื่นให้ยูเครนก็คือยูเครนจะ เป็นผู้จัดหาแร่สำคัญ 21 ชนิดจากทั้งหมด 30 ชนิดที่ยุโรปต้องการ และความร่วมมือจะเป็นแบบ win-win นะ ไม่ใช่ความร่วมมือแบบ win-lose นะเพราะว่าดีลกับสหรัฐเนี่ยคนชนะคือสหรัฐ คนเสียหายเนี่ยคือยูเครนแต่ win-win คือชนะทั้งสองคนนะ แล้วก็บอกว่ายุโรปจะไม่มีวันเรียกร้องข้อตกลงที่ไม่ใช่ผลประโยชน์ร่วมกันด้วย ก็ ยูเครนเขาก็มีแร่ธาตุมากมายมหาศาลในผืนดินนะไล่เรียงมาตั้งแต่ rare earth นะลิเธียม ไทเทเนียมนะ แล้วก็ทุกอย่างสำคัญอย่างยิ่งนะต่อการพัฒนา เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมยุคใหม่นะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีพวก AI นะซึ่ง ปัจจุบันนะ ประเทศที่ผลิต rare earth ได้เยอะที่สุดคือจีน อันนี้มันคือ การล่าอาณานิคมรูปแบบใหม่นะไปเอาทรัพยากรเหมือนสมัย นู้นน่ะสมัยที่แบบเขาออกเดินเรือกันแล้วก็ ไปขึ้นเกาะขึ้นอะไรแล้วก็ไป colonize เขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเอาทรัพยากรสินแร่ อะไรจาก ประเทศต่างๆที่เขาไม่มีแรงสู้นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นอะไรลักษณะนี้เพิ่มมากขึ้น